วันนี้เราจะมากินพิซซ่านะคะ เราซื้อพิซซ่ามาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เราจะมาใส่ไมโครเวฟนะคะ แล้วก็จะเพิ่มชีสลงไปค่ะ ดูนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ไมโครเวฟนะคะ จะเอาพลาสติกออกก่อน เราก็เอาไปใส่ตู้อบนะคะ ใช้เวลาอบ 11 นาทีนะคะ พิซซ่าใส่ตู้อบค่ะ 11 นาทีนะคะ ปิดค่ะ เราจะกินพิซซ่ากับชิปส์นะคะ มันฝรั่งทอดนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเอามาใส่กระทะทอดนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้พอค่ะ เราก็มาทำทอดนี้ต่อนะคะ 11 นาทีสำหรับพิซซ่า เหลืองแล้วสุกแล้วเดี๋ยวเราจะตักขึ้นนะคะ สุกแล้วค่ะ เราจะตักขึ้นนะคะ ซับน้ำมัน ซับน้ำมันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทานกับพิซซ่าค่ะ พิซซ่าเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มชีสลงไปนะคะ ให้มันฉ่ำๆเลยค่ะ ชีสเชดเดอร์นะคะ เชดเดอร์ให้มันฉ่ำๆ นี่ค่ะ เยอะมาก ก็เกลี่ยให้มันทั่วถึงนะคะ ปิดไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันละลาย นี่ ละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกไปใส่จานแล้วก็ทานกันค่ะ เราจะตักใส่จานร้อนๆเลยค่ะ นี่ แซ่บ